จากกระแส Crypto currency ที่ร้อนแรงในตอนนี้นะครับล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วครับ Vitalik Buterin นะครับเด็กหนุ่มชาวรัสเซียที่มีอายุแค่ 27 ปีก้าวขึ้นมาเป็นแท่น billionaire หรือมหาเศรษฐีพันล้านดอลลาร์คือตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 30,000 กว่าล้านบาทนะครับโดยเขาถูกจัดอันดับให้เป็นเศรษฐีจาก Crypto currency ที่ก้าวสู่อันดับ billionaire เป็นคนแรกของโลกครับแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือในตอนแรกครับแรกเริ่มเดิมทีที่เขาเคยได้ยินคำว่า Bitcoin เนี่ยเขาไม่ได้สนใจมันขนาดนั้นแต่สุดท้ายนะครับเขาผู้นี้คือผู้ที่ก่อตั้งหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก Crypto currency ปัจจุบัน Vitalik คือผู้ก่อตั้ง Ethereum หรือเหรียญ Eth ที่พวกเรารู้จักกันนะครับเรื่องราวที่ไปที่มาของเขาเป็นยังไงทำไมเขาถึงสามารถกลายเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้านได้ตั้งแต่อายุ 27 ปีทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับคือเหตุผลเรื่องราวที่มาที่ไปที่ผมต้องเอาเรื่องนี้เข้ามาหยิบยกนะครับแทรกขึ้นมาเล่าในวันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาครับราคาของตลาด Crypto currency ทั่วโลกเนี่ยพุ่งขึ้นไปอย่างมหาศาลนะครับและหนึ่งในเหรียญที่โตขึ้นไปอย่างก้าวกระโดดเนี่ยจนมีมูลค่าไปแตะ 3,000 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 100,000 บาทไทยต่อ 1 เหรียญเนี่ยก็คือเหรียญ Ethereum หรือว่า Eth ครับซึ่งไอ้เจ้าเหรียญ Ethereum หรือว่า Eth นี่เองนะครับก็ก่อตั้งขึ้นโดยผู้ชายที่มีชื่อว่า Vitalik Buterin ครับเขาคนนี้คือเด็กหนุ่มชาวรัสเซียนะครับซึ่ง Vitalik เนี่ยก็เคยเปิดเผยกับสาธารณะนะครับว่า address หรือว่ากระเป๋าเงินของเขาเนี่ยที่เก็บบรรจุเหรียญ Ethereum ของเขาไว้เองเนี่ยคือกระเป๋าเงินใบไหนนะครับเป็น address อะไรนะครับแล้วก็จากการที่เขาเช็คกันล่าสุดเนี่ยในวันจันทร์ที่ผ่านมากระเป๋าสตางค์ของ Vitalik เนี่ยนะครับมี Ethereum อยู่ทั้งหมด 333,500 Ether ครับซึ่งราคาต่อ Ether เนี่ยก็พุ่งไปประมาณ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐครับนั่นหมายความว่าในปัจจุบันเนี่ยมูลค่าของ Ether นะครับก็พุ่งขึ้นไปเป็น 1,029 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่งผลให้เขาเป็นมหาเศรษฐีจาก Crypto currency ที่อายุน้อยที่สุดครับที่ไปแตะระดับ 1,000 ล้านดอลลาร์ได้ส่วนจุดเริ่มต้นของ Vitalik นะครับก็ต้องย้อนกลับไปในวันที่เขาอายุแค่ 17 ปีเท่านั้นหรือว่าประมาณ 10 ปีที่แล้วครับโดยประวัติของ Vitalik นะครับเขาเกิดในวันที่ 31 มีนาคมปี 1994 ครับหรือประมาณ 27 ปีก่อนนะครับคุณพ่อของเขาครับทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์หรือว่า computer scientist ครับที่เมืองหลวงของประเทศรัสเซียครับนั่นก็คือกรุงมอสโก แต่ว่าตอนนั้นนะครับตอนที่เขาอายุได้ 6 ขวบครับเขาก็ต้องย้ายตามครอบครัวนะครับเพราะว่าครอบครัวเขาเนี่ยย้ายไปทำงานที่ประเทศแคนาดากันครับซึ่ง Vitalik เนี่ยก็เป็นเด็กที่เรียนเก่งเรียนดีคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากๆโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ครับซึ่ง Vitalik เองนะครับก็เคยสอบแข่งขันนะครับระดับคณิตศาสตร์โอลิมปิกเนี่ยจนได้เหรียญทองแดงมาอีกด้วยโดยประมาณปี 2012 หรือประมาณเกือบๆจะ10 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้น Vitalik ก็เก่งพอนะครับที่จะถูกคัดเลือกเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปทำงานนะครับเป็นหนึ่งในทีมพัฒนา Bitcoin ซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยเขาอายุแค่ประมาณ 17-18 ปีเท่านั้นเองนะครับแต่ในขณะที่เขาทำงานอยู่ในนั้นครับเขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าสนใจเจ้าตัว Bitcoin นี้เท่าไหร่นักนะครับเพราะตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่สามารถที่จะเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับคือตัวคอนเซปต์มันดีนะครับที่ทำเป็น decentralized ครับแต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามูลค่าของมันเนี่ยไม่ได้สะท้อนออกมาจากอะไรเลยแล้วราคาของมันนะครับก็ยังแกว่งขึ้นลงนะครับคาดเดาไม่ได้ไม่ได้สะท้อนไปถึงคุณประโยชน์อะไรของมันซึ่งเขาเองเนี่ยก็มองว่ามันไม่เหมือนมันไม่ดีเท่ากับการลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับที่เราได้เข้าใจธุรกิจจริงๆว่าธุรกิจนี้ทำอะไรถ้าธุรกิจนี้มันดีกำไรมันดีก็ควรที่จะมีมูลค่าของหุ้นที่มันเพิ่มขึ้นแต่เขาเนี่ยไม่ได้เข้าใจตรงนั้นครับว่า Bitcoin เนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงแต่ถึงแม้ว่าเขาจะแอนตี้มันครับแต่ว่าตอนนั้นเองนะฮะหลายๆคนที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยก็ได้พูดถึงการทำกำไรจากการขาย Bitcoin นะครับทำให้เขาเนี่ยก็เริ่มเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มมานั่งวิเคราะห์ดูดีๆครับเขายังคงเดินหน้าเป็นหนึ่งในทีมที่พัฒนา Bitcoin ขึ้นมานะครับและเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นคนก่อตั้งนิตยสารเกี่ยวกับ Bitcoin ครับเพื่อให้ความรู้กับคนเนี่ยที่มีชื่อว่า Bitcoin Magazine อีกด้วยซึ่งตลอดระยะเวลาที่เขาทำงานเป็นหนึ่งในทีมพัฒนา Bitcoin นี่เองนะครับเขาเนี่ยก็มีชื่อเสียงแล้วก็ผลงานมากขึ้นเรื่อยๆครับจนในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้รางวัล Thiel Fellowship นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่เขาจัดให้กับเยาวชนนะครับที่สนใจศึกษาเรื่องราวต่างๆนอกสถาบันการศึกษาครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รับเงินทุนก้อนแรกนะครับเป็นจำนวน 100,000 ดอลลาร์ครับเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาอะไรเป็นของตัวเองซึ่งในเวลานั้นเองครับเขาก็ตัดสินใจที่อยากจะพัฒนาระบบบล็อกเชนขึ้นมาเป็นของตัวเองซึ่ง Thiel Fellowship นี้เองนะครับก็มาจากผู้ชายที่มีชื่อว่า Peter Thiel ครับหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง PayPal นะครับแล้วก็เป็นคนแรกๆที่ลงทุนในธุรกิจของ Facebook ของ Mark Zuckerberg อีกด้วยซึ่งจากโอกาสทั้งหมดนี้เองนะครับทำให้ 30 กรกฎาคมปี 2015 ครับ Vitalik เนี่ยก็ได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมานะครับแล้วก็รวมทีมนะครับเพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาตัว Ethereum เนี่ยครับให้มันเป็นจริงให้ได้โดยจากที่เขามองว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันดีนะที่ใช้บล็อกเชนแต่ว่ามันไม่ได้เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นครับเขาก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยจะสร้างบล็อกเชนที่ชื่อว่า Ethereum ขึ้นมาครับเพื่อให้คนต่างๆเนี่ยสามารถเพิ่มโค้ด programming เข้ามานะครับที่เป็น Smart Contract แล้วก็เอามารันอยู่ในระบบบล็อกเชนครับ Smart Contract ที่ว่านี้เองนะครับก็คือการที่โปรแกรมเมอร์เนี่ยหรือว่าคนต่างๆที่อยากจะสร้างแอปพลิเคชันนะครับสร้างระบบอะไรสักอย่างขึ้นมาก็พัฒนาโค้ดชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เอามันนะครับ deploy ครับเอาเข้ามาในระบบบล็อกเชนของ Ethereum นี้แล้วโค้ดชุดนั้นครับโปรแกรมนั้นก็จะทำงานนะครับก็จะรันไปนะครับตราบใดที่ network ของ Ethereum เนี่ยยังทำงานได้อยู่ครับซึ่งคอนเซปต์ของแพลตฟอร์มนี้นะครับก็คือการที่เป็น decentralized นั่นแหละเพราะ Ethereum นะครับไม่ได้ตั้งเซิร์ฟเวอร์มาเป็นเซิร์ฟเวอร์กลางเป็นของตัวเองครับแต่ Ethereum เนี่ยเปิดโอกาสให้คนทั่วโลกนะครับได้เอาคอมพิวเตอร์ของตัวเองเนี่ย มาส่งกำลังครับเสมือนเป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเครื่องย่อยๆนะครับเครื่องต่างๆทั่วโลกมาช่วยกันประมวลผลครับเปรียบเสมือนเป็นเซิร์ฟเวอร์เครื่องเล็กๆนะครับหรือถ้าเราจะพูดให้ง่ายๆก็คือเสมือนกับว่ามีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยตั้งอยู่ทั่วโลกซึ่งก็เป็นที่มานะครับที่เราเนี่ยเคยได้ยินว่าคนเนี่ยซื้อคอมพิวเตอร์มาขุด Bitcoin ขุด Ethereum เนี่ยก็คือการที่เขาเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาร่วมในระบบบล็อกเชนของ Ethereum นี่แหละครับจนในวันที่เขาอายุได้ 23 ปีนะครับตอนนั้น Ethereum เนี่ยก็มีมูลค่าทั้งระบบนะครับรวมกันกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ยังเป็นรากฐานนะครับของ Decentralized Application เนี่ยที่ถูกพัฒนาต่อยอดมาจนทุกวันนี้ครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวนะครับที่มาที่ไปของผู้ชายที่มีชื่อว่า Vitalik ผู้ก่อตั้ง Ethereum ที่ปัจจุบันครับก้าวขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีพันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า billionaire ที่มีอายุน้อยที่สุดในวงการ Crypto currency เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับตัวผมเองนะครับมีอยู่3ข้อคิดด้วยกันที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เรื่องแรกครับบางครั้งสิ่งที่เรามองเห็นว่ามันไม่ได้สำคัญมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่ถ้าเรามองให้ลึกขึ้นไปครับเราอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นไอเดียธุรกิจจนกลายเป็นสิ่งที่สามารถสร้างเงินมหาศาลให้กับเราก็ได้เหมือนอย่างเช่นที่ Vitalik เนี่ยเคยดูถูก Bitcoin ว่ามันไม่มีประโยชน์เลยแต่พอเขาได้เปิดใจพอเขาเห็นคนรอบข้างพูดถึงมันมากขึ้นเขาได้สนใจจนกลายเป็นหนึ่งในทีมผู้พัฒนานะครับแล้วก็ได้เรียนรู้เอามาต่อยอดจนกลายเป็น Ethereum อย่างทุกวันนี้แล้วก็ข้อคิดข้อที่2นะครับเวลาเราเห็นธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มีอยู่แล้วบนโลกของเราแทนที่เราจะมัวแต่ไปคิดว่าสิ่งนั้นมีคนทำไปแล้วเราไม่ต้องมาทำหรอกเรากลับควรที่จะคิดว่าเอ๊ะถ้ามันมีอย่างนั้นอยู่แล้วเราสามารถที่จะต่อยอดอะไรให้มันดีกว่านั้นหรือเราเห็นจุดอ่อนเราเห็นช่องโหว่อะไรในธุรกิจตัวนั้นเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอามาปั้นเป็นธุรกิจใหม่ๆสร้างเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ที่ดีกว่าแล้วก็เหนือกว่าเหมือนอย่างเช่นที่ Vitalik นะครับมองเห็นว่าตัว Bitcoin เองเนี่ยไม่ได้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มอะไรทางเศรษฐกิจได้เขาก็เลยตัดสินใจที่จะสร้าง Ethereum ขึ้นมาเป็น network เป็นแพลตฟอร์มตรงกลางนะครับให้ใครก็ตามที่มีความคิดอยากจะสร้าง Decentralized Application เนี่ยเอาขึ้นมา deploy เอาขึ้นมาพัฒนาบนแพลตฟอร์มของเขาซึ่งนั่นคือที่มาของข้อคิดข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเวลาที่เราทำธุรกิจแล้วเนี่ยบางทีการเดินคนเดียวอาจจะไปได้ไกลครับแต่ถ้าเราเปิดโอกาสให้หลายคนมาร่วมเดินพร้อมกับเราอาจจะไปได้ไกลกว่าเพราะในวันนี้เนี่ยที่ Ethereum มีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง 100,000 บาทต่อ1 Ether นะครับมันก็เป็นเพราะว่า Ethereum ที่เขาสร้างขึ้นมามันไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันเดียวไงมันเป็นระบบครับมันเป็นแพลตฟอร์ม network นะครับที่มีขนาดใหญ่มากๆใครก็ตามที่อยากจะสร้างแอปพลิเคชันที่เป็น Decentralized Application ก็แค่พัฒนาแอปพลิเคชันมาอยู่บน network ตัวนี้แน่นอนว่ายิ่งมีคนมาพัฒนามากขึ้นเท่าไหร่คนก็ยิ่งมาอยู่บน network นี้มากขึ้นยิ่งคนมาอยู่มากขึ้นโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนใจไปใช้อย่างอื่นหรือว่าเลิกใช้ก็มีน้อยลงเท่านั้นนั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ Ethereum เนี่ยมีมูลค่าพุ่งขึ้นสูงมาอย่างทุกวันนี้ทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวประวัติที่ไปที่มาของผู้ชายที่มีชื่อว่า Vitalik ครับสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างก็อย่าลืมนะครับฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับผมกับเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เอาความคิดเห็นของพวกเราเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันครับและถ้าคุณอยากจะฟัง discussion นะครับของคนที่ทำแอปพลิเคชันขึ้นมาบนระบบ Decentralized Application หรือว่า Network ของบล็อกเชนตัวนี้เนี่ยเพราะตอนนี้โอกาสการทำธุรกิจมันไม่ได้จำกัดแค่ในประเทศแล้วครับแค่เราเข้าใจเรื่องของบล็อกเชนเนี่ยก็เท่ากับว่าเราสามารถสร้างธุรกิจที่เอามาให้บริการให้กับคนทั่วโลกได้ เหมือนอย่างเช่นที่ทุกวันนี้ครับคนก็จะพูดกันเยอะมากนะครับเรื่องของ DeFi หรือว่า Decentralized Finance จากแต่ก่อนเราสร้างโปรแกรมสร้างแอปพลิเคชันมาอันหนึ่งเราก็คาดหวังให้คนไทยใช้ใช่ไหมครับแต่มันก็มีคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาอยู่บนระบบ Decentralized เนี่ยแล้วก็ออกไปให้คนทั่วโลกใช้จนมีมูลค่าเป็นพันเป็นหมื่นล้านในเวลาแค่ไม่ถึงปีเท่านั้นเองนะฮะซึ่งเรื่องพวกนี้นะครับผมก็ได้ขอให้เขาเนี่ยเข้ามาสัมภาษณ์นะครับในบทสัมภาษณ์แบบ Exclusive บนห้องเรียนวงในครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดตามห้องเรียนวงในกันได้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment นะครับและสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณทุกคนที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจจะได้มีไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กันนะครับและเหมือนเดิมครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ